<laughs> อ่ะ
ตามนี้นะ
มากันที่เพลงชุดเดี่ยวของแบมแบมกันต่อเลยดีกว่านะคะ เพลงเดี่ยวชุดที่สองของเขาก็เรียกว่ายังปังอยู่ทั้งในไทยแล้วก็เกาหลีเลยละค่ะ แสดงความยินดีกับแบมแบมกันพิมุกสมาชิกชาวไทยของบอยแบนด์วง ก็อตเซเว่น ที่ล่าสุดยังพาผลงานเพลงเดี่ยวลำดับที่สองอย่าง B กับเพลงเอกก็คือ Slow Mo ยังคงแรงไม่หยุดค่ะ ล่าสุดอยู่ในอันดับห้านะคะ ยังอยู่ใน ห้า อันดับแรกค่ะ ของโผอัลบั้มขายดีในเกาหลีใต้ นอกจากนี้มิวสิกวิดีโอเองก็กำลังทะยานสู่หลัก ห้าสิบ ล้านวิวอย่างรวดเร็วในเวลาไม่ถึง สาม สัปดาห์ ซึ่งแฟนๆ ให้ความเห็นว่าน่าจะเพราะทั้งตัวเพลงและ เอ็ม วี นั้นชวนให้ดูซ้ำไปได้แบบไม่มีเบื่อ ขณะที่แบมแบมเองก็มีโพสต์ขอบคุณแฟนๆ สำหรับการสนับสนุนเป็นอย่างดีมาอย่างต่อเนื่อง พร้อมให้สัญญาจะกลับมาพร้อมกับอัลบั้มใหม่ที่ดียิ่งขึ้นไปอีก เรียกว่าปังต่อเนื่องจริงๆ สำหรับโปรเจกต์เดี่ยวของ ไอดอล K-pop สายเลือดไทยรายนี้ นับตั้งแต่ผลงานเดี่ยวชุดแรกอย่าง Ribbon เมื่อกลางปีที่แล้ว ก็สามารถติดโผงานเพลงศิลปิน K-pop ชายขายดีที่สุดประจำปีที่ผ่านมา พอมาถึงผลงานชุดที่สองเองก็ยังคงร้อนแรงไม่หยุดค่ะ แน่นอนว่างานนี้เหล่าอากาเซ่ทั้งไทยและเทศต่างก็เป็นปลื้มแล้วก็ภาคภูมิใจกับความสำเร็จ และการพัฒนาตัวเองอย่างไม่หยุดยั้งของแบมแบมกันพิมุกคนนี้ ที่กำลังจะอายุครบ ยี่สิบห้า ปีเต็มในช่วงต้นเดือนพฤษภาคม ซึ่งก็เชื่อว่าแฟนๆจะเตรียมโปรเจกต์ฉลองใหญ่กันเอาไว้ให้อย่างแน่นอน พอโตปุ๊บมันมีความแบบเซ็กซี่มากขึ้นนี่ในสายตาดิฉันเองนะคะ คิดไปเอง เมื่อก่อนจะดูแบบน่ารักน่าเอ็นดูอย่างงี้ อืม
นึกภาพออกเลยแบบ
<laughs> ทำไมพัดทำหน้าแบบทำคือตอนแรกฉันก็ไม่รู้สึกอายตัวเองอะพอพัดทำหน้าปุ๊บเอออายตัวเองแล้วว่ะ
เหมือนแบบแบมแบมเป็นหลานอะไรแบบเนี้ย <laughs> แบบผู้หญิงแบบเหมือนแบบมองมองมองหลานอะ
<laughs> ขอบคุณมาก
น่ารักดีน่ารักดี
โยนไปเลยช่วงหน้าโยนไปเลยค่ะ <laughs>